อ่าฮะถึงแล้ว ไหนเอ่ยต้องคุยได้ไหนครับ อ๋อคุยข้างใน เอ้าเป็นไรเนี่ย โอเคครับนี่คือการคุย แก๊งนะฮะ ในการสร้างแก๊ง
รอแป๊บนึงนะครับ
ถ้านั่งแบบนั้นมันอยู่เลขอะไรอ่ะ
<laughs>
อันตรายต่อสุขภาพนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับสภาเริ่มเลยครับ
สวัสดีครับ
เซตมาเฟียเลยครับพี่นัท
ลุงอยู่เปล่า
ครับผม
อยู่
คนทำแก๊งเยอะมาก
โอเค เริ่มจากมีคำถามก่อนดีกว่าใครมีคำถามไหมครับยกมือก่อนเลย โอเคพูดได้เลยครับ
สีสูทนี่ แบบถ้าแบบเราสภาก็ส่วนสภาได้ไหมครับแบบแล้วแบบสีสูทสีดำอ่ะให้เป็นของประชาชนอย่างเดียวได้ไหมครับเราแยกกันอ่ะ
โอเค
ส่วนสภา
แน่นอนครับ
นี่ครับ
โอเคสภาจะเป็นสูตรสีดำดำทองครับ
ครับ
โอเคมีคำถามอะไรตรงไหนอีกไหมครับ
แล้วแบบประชาชนแบบอยากใช้สูทสีดำด้วยได้ไม่ได้เหรอครับ
ได้ครับ
สภาไม่ได้เกี่ยวกับไอ้แก๊งครับ
สภาเราดูแลให้เฉย
อ๋อก็คือใช้ได้ตามปกติไม่เกี่ยวกับสภาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับสภาครับ
นี่ครับ
โอเคเรื่องสีสูตรเคลียร์แล้วเนาะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย
มีใครอ่าน
เพิ่มเรื่องเพิ่มสล็อตนะครับ
ยกมือเลย
นี่ครับ
โอเคโอเคอ่ะพูดเลย
เพื่อเรื่องเพิ่มสล็อตในการอุ้มคนผมว่ามัน ยากไปนิดนึง
ฮะ
อุ้มสองคนไม่ใช่เหรอใช่ไหมที่เห็น
ใช่ค่ะต่อหนึ่งสล็อต
อุ้มสองต่อหนึ่งสล็อตแต่ผมว่ามัน นิดนึงอ่ะ
ผมว่าไม่ยากนะ
อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ย ถ้าอุ้มให้เอ๋ออ่ะมันยังเอ๋อไม่ได้ครับเพราะว่าการอุ้มเอ๋อมันต้องมีห่อแต่ห่อมันยังไม่เข้าเนาะน่าจะประมาณ1-2 เดือน ก็คือถ้าอุ้มตอนเนี้ย ก็ยังเอ๋อไม่ได้อะเรายังมีเวลาให้คุณฟาร์มให้ ของอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเตรียมตัวเล่นแบบมีห่ออ่ะเออจริง
ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดแก๊งอ่ะมันจะเป็น rank ครับ ทุกคนจะได้ rank bronze ทุกคนเลย rank ต่ำที่สุดคือ15คน ถ้าเกิดว่าแก๊งไหนแก๊งหนึ่งอ่ะอุ้มสองคนปุ๊บคุณก็เป็นแก๊งที่ rank สูงกว่า สามารถคุมแก๊งเล็กได้ คุณมีคนเยอะกว่าไปคนหนึ่ง
ไม่ดังกว่านี้นะครับ
ได้ยินป่ะครับ
MG ต้องมายืนตรงกลาง
จีต้องมายืนมา
จีไม่ขึ้นมาข้างบนนะคะ
สภาคุยเลยก็ได้ครับสภาให้สภาอยู่ตรงกลางดีกว่า
โอเค แก๊งอะครับ ถ้าจะศึกษา มันจะมีกฎบอกเนาะว่าแก๊งมันจะมีตาม rank อะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจไงต้องกลับไปอ่านเนาะคือการอุ้มเอ๋อครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ เพราะว่าถ้าการเล่น story อะเราไม่อยากให้มันรู้สึกว่ามันแบบแป๊บแป๊บเดี๋ยวเอ๋อแป๊บแป๊บเดี๋ยวได้ขึ้น rank อย่างเงี้ยครับ มันดูง่ายไป story เราไม่เล่นกันวันแค่วันเดียวนะครับ มันสามารถยืดเยื้อกันไปได้โอเคมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
ครับผมครับผม
ครับพูดนะครับ
ถ้าเกิดว่าไอ้แก๊งไม่ครบแต่สามารถเปิดสล็อตทิ้งไว้ได้ไหมหรือว่าต้องให้ครบ15คนอย่างเดียวครับ
ต้องครบ15คนอย่างเดียวครับ
ถึงจะขึ้นแก๊งได้
โอเครับทราบแล้วใช่ไหมครับ
เสนอได้ไหมครับแบบ10คนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ สมมุติว่าโอเค ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าถ้าเรา10คนอะแล้ว15คนอยากเปิด story กับเราอะเราคิดว่าเราไหวเหรอ
เพราะมันแรงเท่ากันนะ
อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆไม่อยากให้รู้สึกว่าโดนเสียค่าปรับแล้วอะแล้วไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาทีหลังว่าเฮ้ยผม10คนเองนะเขา15คนอะไรเงี้ยมันมีข้ออ้างเยอะครับถ้ามันจะไม่ใช่ข้ออ้างมันจะมีปัญหาตามหลังกลับมาเยอะอยู่ครับ
แล้วใส่แรง1 ต่อ 1ได้ไหมคะ
ยกมือด้วยครับ ยกมือด้วยครับ
แรง1 ต่อ 1ไหม1 ต่อ 1นี่หมายความว่า1 ต่อ 1สล็อตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ครับ
ข้อนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับต้อง2 ต่อ 1ครับอุ้ม2คนครับถึงจะได้1สล็อตครับ
อืม
ที่คุณจะได้ไต่แรงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ที่เราทำให้เป็น2 ต่อ 1เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้แป๊บแป๊บจบมันต้องมีการวางแผนของแก๊งเกมนี้มันเล่นเป็น community เนาะมันไม่ได้เล่นแบบเฮ้ยกูอยากเอาคนนี้คนเดียวอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เพื่อที่จะได้1สล็อตแบบนี้ถ้ามี15คนอ่ะแล้ว15คนแยกกันไปอุ้มอ่ะผมคิดว่าประชากรของรัฐมันจะมากพอหรือเปล่าครับ
จะโตไวครับ
ผมผมขอพูดหน่อยครับ
สนุกเนาะ
ครับผม
ก็คือเรื่องไอเนี่ยเรื่อง up slot เนี่ยผมว่า2 ต่อ 1อะมันไม่ยากนะ คุณคิดว่าเนี่ยผมว่าในเนี้ยคงเคยเล่นแก๊งมาทั้งหมดอะ แบบว่าถ้าเกิด fight แรกคุณน่าจะรู้ถ้าเกิดคุณทำให้ศัตรูอะ ล้มหมดได้เขาก็มี15คนใช่ป่ะผมบอกเลยถ้าคุณอุ้มไปอะ10คนอะบอกไงผมบอกเลยอย่างน้อยอะ3 ถึง 4คนเออแน่นอน หน่วยงานตามไม่ทันทั้งหมดหรอกครับ เชื่อผม ครับผมว่าอะไรครับพูดเลย
ครับ
ตอนที่ผมคุยกับสภาสภาบอกนี่ครับว่าต้องตกลงกันก่อนว่าจะอุ้มกี่คนได้
ใช่ครับใช่ครับต้องตกลงแล้วก็สภาจะ
สมมุติว่าแล้วสมมุติว่าแก๊งหนึ่งเขาอยากอุ้มแค่ สล็อตเดียวครับ ต่อแบบในทั้ง story อะอุ้มได้แค่สองคนอย่างเงี้ย
ก็ได้แค่นั้นครับ เพราะว่าเราตกลงกันแค่นั้น
ต้องดูเหตุการณ์นะครับว่าคุณ ไอเรื่อง จุดกำเนิดของ story นั้นอ่ะเป็นอะไรหรือว่าถ้าแม้รถชนกันอะไรแค่เนี้ยก็ให้นิดเดียว เกิดเป็นแบบมีแบบฆ่าฟันกันมาอะไรเงี้ยเหตุมันเกิดจากเอ้ยค่อนข้างใหญ่เลยอะไรเงี้ยก็จะให้แบบอุ้มอุ้มเยอะไปตามนี่ ครับผม
เวลานั้นเราจะฟังทั้งสองฝ่ายค่ะก็จะมี story
ใช่ครับจะมาคุยก่อน
เป็นแก๊งนะ
ถ้าใครแบบขับรถชนกันเฉียดกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะให้แบบจ่ายค่าปรับกัน
มี story ทุกอย่างครับต้องขึ้นตรงกับสภาก่อนครับ ต้องมาเจอกันที่นี่ก่อนถึงจะเล่นกันได้
ไม่งั้น story มันจะไม่จบไม่สิ้น มันจะ
อ่ะครับพูดเลยครับ
บางแก๊งสู้ไม่ได้มันจะจบนะคะ
พูดเลย
ขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
เออ อนาคตจะแบบมีรถเข้ามาอีกไหมครับรถแบบ
มีครับมีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อย
แน่นอนค่ะ
อ๋อโอเค
ๆเตรียมตังค์ไว้เลยครับเตรียมตังค์ไว้เลย ฟาร์มหาตังค์ไว้เลย
ใช่ฟาร์มเตรียมตังค์กันไว้เลย
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ขออนุญาตถามครับ
ครับผมยกมือถามได้เลย
ขออนุญาตถามนะครับ สภาที่ว่าถ้าจะเปิดกันต้องให้มาที่สภาใช่ไหมครับ ผมอยากให้เป็นแบบว่าเปิดกันก่อนไฟล์หนึ่งอะครับแล้วค่อยมาสภา
ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ ใช่
เอา
มีเรื่องปุ๊บสภารับรู้แล้วสมมติว่าคนโดนเขามาติดต่อสภา เราก็จะ
แต่ว่ายังอุ้มกันไม่ได้นะยังอุ้มกันไม่ได้นะ
ใช่ยังอุ้มไม่ได้
โอเคครับ
เปิดกันไปก่อน
ถ้าเกิดเปิดกันก่อนก็นั่นแหละครับ มันเป็น เรื่องค่อนข้างใหญ่แล้วอ่ะก็ตามนั้นอ่ะ ก็น่าจะอุ้มกัน4คน6คนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป ถ้าเกิดเปิดกันมาก่อนแล้วนะ
สมมุติว่าแก๊งคุณโดนเปิดอย่างเงี้ย โดยที่คุณไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย คุณก็สามารถมาฟ้องสภาได้เลยครับ แล้วสภาก็จะเรียกมาคุยกัน
ใช่มาไกล่เกลี่ยให้เอาง่ายสภาเป็นกลางให้ค่ะ ก็ มันจะได้ไม่ต้องมีการเรียกกันจนแบบ
เรียก
เวอร์โอเวอร์เกินใช่ มาทำจุดนี้เพื่อให้มันไม่มีการเสียเปรียบหรือเล่นกันไม่จบไม่สิ้น
ว่าไงพี่
ตรงนี้คนอาจจะยังไม่เข้าใจเยอะที่ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวว่าจะขออนุญาตอธิบายคือ story เนี่ยเราเล่นกันไปก่อนได้ แต่พอเปิดกันแล้ว fight หนึ่งอ่ะเราแม่งหมั่นไส้กันมาก แล้วเราอยากมีการอุ้มเอ๋อต้องมาหาสภา เพื่อให้สภารับรู้เรื่อง เพื่อที่จะอุ้มกันยังไงตกลงการจบ story ยังไงสภาจะรับเรื่องให้ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่ภายใต้ของสภาใช่ไหมสมมุติว่าคุณไปเล่นกันเองอย่างเงี้ยแล้วเขาเรียกคุณแบบเยอะมากอย่างเงี้ย คือสภาและทุกคนเขาไม่อยากให้แบบว่ามันต้องแบบ fail roleplay เข้าใจปะ
จะต้อง
แบบถ้าเกิดว่าคุณแบบโดนเรียกเยอะเกินไปมันไม่แฟร์สำหรับคุณอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยแบบน่าอยู่แล้วอ่ะ
หรือแบบคุณโดนเปิดเรื่องแบบ ไร้สาระแบบชนรถนิดเดียวเอ้าจะเอาค่าเสียหายอะไรเงี้ย
สมมุติโดนชนรถไม่ขอโทษกันเรียกคุณ300,000อย่างเงี้ย
สภาก็ไม่อนุญาตให้เล่นแบบนั้นแน่นอน อาจจะไม่สนุกกันถ้าถึงขั้นแค่เรื่องนิดเดียว
เรื่องพันธมิตรแก๊งแหละครับ มีกำหนดไหมครับว่าต้องมีแก๊ง
อันนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่พวกคุณเลยแต่ว่าจะมาช่วยกันไม่ได้นะตอนมี story อ่ะ
อ๋อนี่ดึง
แต่คุณจะตีใครไม่ตีใครอย่างเงี้ย อันนี้แล้วแต่
ต่อกันก็ได้ค่ะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของคุณที่แบบคุณสมมติคุณเป็นพันกันคุณหมั่นไส้แก๊งเนี้ยคุณหมั่นไส้ด้วยกันอ่ะสมมติวันนี้คุณตีกันคุณเคลียร์กับสภาจบแล้วอีกแก๊งหนึ่งคุณก็หมั่นไส้คุณก็ตีต่ออันนั้นก็ได้ค่ะ
จะไปลุมตีไม่ได้นะคะแต่ถ้าไอ้แก๊งหนึ่งแบบไปเปรี้ยวเกินหาเรื่องพร้อมกันเนี่ยสภาก็จะตัดสินใจให้อีกทีหนึ่ง
ถ้าอนาคตข้างหน้านี่คือ
เขาถามนะครับเขาถามนะครับ
ได้ครับ
แล้วไม่มี cooldown เหรอ
cooldown มันมีอยู่แล้วครับ
cooldown มีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แก๊งนั้นมี story อยู่แล้วก็ไปแหลมอ่ะ
ติดต่อได้เลยแต่เราก็ยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าจะให้เข้าปุ๊บตีต่อก็คือสมมติว่ามันจบ cooldown ปุ๊บจะเข้าต่อก็ตามนั้น
ไม่คนแพ้สภาคุ้มครองอยู่แล้วครับ
อยู่ภายใต้สภานอกสภาปกครอง
มีเวลา
แต่ถ้าเกิดว่าในระยะเวลา cooldown แล้วคนแพ้ไปแหลมแล้วก็ไปมีเรื่องอีกอย่างเงี้ยสภาไม่รับผิดชอบนะคะอันนั้นคือเรื่องของคุณนะ
สภาจะฟังทั้งสองฝ่ายแน่นอน
และอย่างกรณีแก๊งที่มีแรงสูงครับไม่สามารถไปตีแรง ไปตีแก๊งเล็กได้นะครับนอกจากแก๊งเล็กเขาจะมาแบบเข้ามาแหลมอย่างเงี้ยครับสามารถเอาได้เลยถ้าสมมติคุณมีแรงที่สูงกว่าแก๊งปกติแล้วคุณไม่สามารถไปตีแก๊งเล็กได้นะครับ
อันนี้เข้าใจเรื่องแรงกันไหมคะ มีใครไม่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
อะไรเพิ่มเติมไหมคะมีอะไรถามอีกไหม
ครับผม
โอเคครับ
ไอ้สรุปแล้วไอ้เรื่องลงสูตรนี้คือยังไงครับคือจ่าย300,000แล้วลงได้เลยครับหรือว่าอะไร
คุยกันว่าน่าจะสูตรแรก ลงฟรีค่ะแต่ถ้ามีการแก้ไขจะมีราคาออกมา ครั้งแรกที่การขึ้นสูตรมาอัพแก๊งเนี่ยมาขึ้นแก๊งเนี่ยจะมีการลงสูตรฟรีค่ะ
ลงสูตรฟรีคือไม่ต้องจ่าย300,000ใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้
300,000ขึ้นแก๊งจ่ายอยู่แล้วค่ะแต่สูตรมันต้องไปจ่ายนอก
สามารถจ่ายนอกแต่สูตรตอนนี้เราให้ลงฟรีครับ ครั้งแรกนะง
แก๊
คุณจะโดนจ่ายค่าแต่เมื่อว่าสมมุติว่าคุณเล่น story ชิงสูตร แล้วคุณแพ้อย่างเงี้ยค่ะลงสูตรครั้งที่สองอ่ะที่คุณเปลี่ยนสีอ่ะอันนั้นคือคุณต้องจ่าย เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้
เข้าใจครับ
มีใครอีกไหมครับ ใครถามอีกไหม
เจถามเลยครับ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ยินครับ
เสียงเบามากเลยครับ
กดไมค์กดตะโกนได้ไหม
โทษทีครับโทษทีครับ ก็คือต้องจ่ายค่าลงสูตร OC ใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
ตอนรอบสองที่จะแก้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
รอบแรกลงฟรีครับ
รอบสองอะครับ
รอบสอง300ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีค่า IC ไหมครับ หรือว่าแค่ OC ครับ
ไม่มีครับ
มีแค่ OC ครับ
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ผมขอถามหนะครับ
ครับถามเลยครับ
ครับถ้าสมมุติว่าเราแก๊งเอ้ยเราแรงสูงใช่ไหมครับแล้วถ้าเราอยากเพิ่มสล็อตอีกแล้วเราเอาไปตีใครไม่ได้ครับ แล้วทำไงครับ
ตีได้อยู่แล้วครับตีได้ ก็คือถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะคุณก็เหมือนต้องใช้แบบเล่ห์เหลี่ยมคุณอ่ะ คุณก็ไปอันนี้ผมไม่ได้บอกแบบช่องโหว่นะ มันเป็นการแบบคุณทำแบบสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเฮ้ยแก๊งนี้ไปปล้นผมนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีหลักฐานเลยอะไรเงี้ยตอแหลครับเข้าใจปะ
เหลี่ยมโจรอ่ะ
ก็คือเหลี่ยมครับ
เหลี่ยมโจรนะครับเข้าใจปะ
โอเคครับ
ใช้เหลี่ยมในการสร้าง
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ้าเนี่ยผมมีหลักฐานอยู่ตรงเนี้ย มันไม่จริงครับ คุณก็ตีเขาไม่ได้ ถ้าเกิดว่าอ๋อเนี่ยเออว่ะผมไม่มีผมอยู่ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณเหลี่ยมแล้วก็เข้าทางคุณอะไรเงี้ยคุณก็เปิดเขาได้
โอเคครับ
อันนี้เข้าใจปะเข้าใจที่ผมพูดไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
เหลี่ยมในการซื้อเรื่องนะครับใครถามอะไรอีกไหมครับ
มันมีประมูลรถไหมครับ
ในอนาคต
ในอนาคตต้องมี
สักพักหนึ่งเลยอะครับไอ้พวกประมูลรถอะสักพักหนึ่งเลยอะ
สักพักเลย
เพราะว่าตอนนี้คนยังไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้น
ครับว่ามาเลยครับ
ถ้าสมมติว่าต้องชิงสุดแก๊งนี่ต้องทำไงบ้าง
ชิงสุด
เล่นกันปกติครับ ต้องมาบอกสภาก่อนใช่ แต่ถ้าเกิดคุณคุยกันเข้าใจกับแม่สีเอ้ยผมขอใช้ได้ป่ะ ถ้าเกิดแม่สีว่าอ่ะโอเค ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าต้องส่งอะไร ถ้าเกิดคุณไม่ยอมก็ผมก็ตีถ้าว่าแม่สีใจดีหน่อยก็ไม่ต้องส่งก็ใส่ได้เลย แต่ต้องช่วยกันอะไรประมาณนั้นถ้าใครขึ้นสูตรก่อนก็เป็นแม่สีนะครับผมบอกเลย
ใครขึ้นก่อนเป็นแม่สี
จะมีกรณีที่แบบว่ามีสองแก๊งที่พยายามจะลุมแม่สีไหมครับแบบว่าสามารถทำได้ไหมอะหรือว่า
ไม่ได้ครับลุมไม่ได้
มันเล่นได้ทีละแก๊งอยู่แล้วนี่
เล่นได้ทีละแก๊งลุมไม่ได้
การชิงสูตรจะมีคุณดาวเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง
ก็คือสมมติว่าผมขึ้นแม่สีสีน้ำเงินแล้วมีแก๊งหนึ่งขึ้นมาสีน้ำเงินแล้วผมตีชนะไปแล้วอีกแก๊งหนึ่งก็คือต้องรอที่จะขึ้นใช่ไหมแก๊งที่สามอะครับที่จะ
ต้องรอครับต้องรอคุณดาวตอนนี้กำลังตกลงอยู่ว่าจะเอา15 วันหรือว่า1 เดือนถ้าเป็นการชิงสูตรอะไรเงี้ยเพราะว่าแก๊งที่โดนชิงแก๊งแม่สีครับต้องมีเวลาฟาร์มเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่
ขออนุญาตสอบถามครับอนาคตข้างหน้าจะมีบัตรประกันไหมครับเพราะว่าเห็นคุยประเด็นอุ้มเอ๋อครับ
อ๋อมีแล้วครับมีแล้วเดี๋ยวรอเข้าเลยครับภายใน1-2 วันนี้จะมีบัตรประกันเข้ามา
ผมครับผมก็ถามครับ
ครับ
ที่นี่กาลาดเป็น ที่สาธารณะไหมอ่ะหรือว่า
กาลาดถ้าเกิดคุณขึ้นแก๊งก่อนคุณสามารถยึดได้เลย
ไม่ใช่ที่สาธารณะ
เขาหมายถึง safe zone หรือเปล่า หมายถึงคุณจะถาม safe zone ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน
ไม่ผมถามถึงกาลาดนะครับ
กาลาดใช่ครับแก๊งสามารถยึดได้ แก๊งถ้าใครขึ้นแก๊งก่อน กาลาดมันมีชิงกันอยู่แล้วครับ
ขึ้นแก๊งก่อนเลือกได้เลย
ใช่เลือกได้เลยว่ายาวแลนด์ไหน อนาคตมีแน่นอนครับมีแน่นอน
มีครับมีหมดทุกอย่างครับ บัตรประกันประมูลรถอย่างเงี้ยครับแต่ก็
รถพรมแดงอะไรมีหมดครับ
อนาคตมีแน่นอนครับ
ก็ถามนะครับ
ไอ้พวกปลาฉลามนี่อีกนานไหมครับ
ฉลามเป็นขั้น2ครับ อยู่บนเหนือ dagger ขึ้นไปอีก M9 อะไรเงี้ย เดี๋ยว M9 ผมบอกได้เลยว่าผมกระจายข่าวให้ผมด้วยถ้าอันนี้เป็นแก๊งเนาะ
ถูกต้องครับ
จะมี airdrop แยกไปแล้ว
ขึ้นก่อนได้ก่อนนะ
ถูกต้องครับ
มีนักข่าวด้วย
สมมติว่า
อีกอย่างครับในกรณีที่สมมุติคุณลากกันสองแก๊งใช่ไหมสมมุติว่าคุณลากเข้าวงแดงอย่างเงี้ย แล้วคือหมออ่ะเขาเข้าวงแดงไม่ได้แต่ตำรวจอ่ะเขาสามารถเข้าไปช่วยคนข้างในได้อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าแก๊งใดแก๊งหนึ่งหรือว่าแก๊งที่แบบว่าได้เปรียบอ่ะทำตำรวจ อ่ะ อันนั้นคือคุณจะโดนคว่ำบาตรจากสภาเลยนะครับก็คือทุกแก๊งสามารถลุมคุณได้เลย
ระวังตรงนี้ด้วยนะถ้าทำ
หน่วยงานขึ้น
การคว่ำบาตรคือ งดการช่วยเหลือจากหน่วยงานทุกอย่างครับ
ใช่
ร้ายแรงสุดโดนสภาคว่ำบาตร
กี่วันครับคือโทษร้ายแรงที่สุดครับ
พวกคุณมีสิทธิ์ทั้งแก๊งนะคะถ้าสภาคว่ำบาตร
ผมขอถามหน่อยนะครับ
ได้เลยเอาคนไหนก่อนเอ่ย
คนหัวสีดำก่อน สีเทาครับสีเทาพูดก่อนเลย